สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตพื้นที่หลังบ้านนะครับของบ้านสวนแม่วลี หลังนอกนะครับก็ได้ เคลียร์พื้นที่แล้วสำหรับ กิจกรรม สงกรานต์นะครับ <laughs> ใช่แล้วครับพอดีป่ามันรกครับแล้วก็ มาสร้างกระท่อมไว้หนึ่งหลังสำหรับไว้เฝ้าบ่อปลานะครับ นี่ แล้วก็นี่บ่อปลา เอาไว้สำหรับสงกรานต์นี้ครับปลา น้ำก็เริ่มเบาลงแล้วครับ นี่ ก็พอดีมาเจอ ต้น อ่าตะขบนะครับ ตะขบ เทศตะขบ บ้านเราครับนี่ มีดอกออกดอกพอดีเลย ผมก็เลย นี่ฮะเห็นตัวแมลงผึ้ง ตัวผึ้งนะครับไม่ใช่แมลงผึ้ง ตัวผึ้งมาเกาะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่า นี่เข้าสู่ฤดู น้ำผึ้ง เดือนห้าแล้วนะครับ ก็เห็นที่สวนไว้อยู่หลังหนึ่งนะครับที่สวนของบ้านสวนแม่วลี เห็นอยู่หลังสองหลังมีผึ้ง กับมิ้มนั่นแหละครับบ้านผมก็จะเรียกผึ้งไปเพราะผึ้งใหญ่มันหายากผึ้งหลวงหายาก ก็มีสองหลังหลังหนึ่งก็มันจะเป็นหอยโข่ง หลังเล็กๆไปดูไว้ แล้วก็ อีกหลังหนึ่งก็ไม่รู้จะล้างไปหรือยังเพราะว่าอยู่นานแล้วอยู่บนต้นมะขามนี่มาเจอตัวครับนี่ครับมากินดอก อ่า เขาเรามากินดอก ตะขบเลยนะครับ ก็เลยคิดว่ามัน น่าจะอยู่ละแวกนี้ ที่ดู เซียนผึ้ง ต่างๆนะครับเขาบอกว่า ถ้ามิ้มมาหากินดอกก็ให้สังเกตว่าบินไปทางไหน แล้วก็น่าจะอยู่อาณาบริเวณก็ไม่ไกลจากบริเวณที่เขามาหากินเท่าไหร่ นี่นะครับ เราทำเลก็คือครับนี่ครับก็มีต้นไผ่มีบ่อน้ำ มีต้นไม้อยู่ไม่กี่ต้นแล้วก็ซุ้มนี่ครับ ซุ้ม เอ่อ ซุ้มหนามพุ่งดอนี่ ซุ้มนี้ลงลงไปดูนะครับ ลงไปดูแล้วไม่เจอนะครับ ผมก็มองมองไม่ทันแล้วครับเพราะว่าตัวมันเล็ก ซุ้มบุงดอไม่เจอนะครับ วันนี้ก็ไม่เจอ นู้นไปเจออยู่ซุ้มบุงดอนู่นครับนู่นนู่น ฝั่งข้ามทางฝั่งนู้น เจอรังก็พอประมาณไม่รู้ว่าแก่หรืออ่อน แต่ต้องไปหา อุปกรณ์มาตัดก่อนครับเพราะไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย มาดูเอาอาหารให้ปลาในบ่อนี้นะครับ ก็เลยเห็นตัว มิ้มหรือตัวผึ้งน้อย หากินอยู่ ก็เลยใช้ หลักการที่ดูพี่ๆเซียนนะครับบอกว่า ให้ดูเขาบินเขาก็บินหายมาทางนี้แหละครับ แล้วมันก็มีคืออยู่นะครับป่า หนึ่งป่านี้สองนี่นะครับทางนี้นะครับแล้วก็นู่นนะครับ ก็เดินไปป่านี้ก็เจอเลยนี่นะฮะ เจออยู่ในซุ้มนั่นแหละครับ อยู่ยากเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวต้องไปหาอุปกรณ์กันนะครับไม่ได้เตรียม อุปกรณ์ตัดมาเลยไม่ได้เตรียมมีดเตรียมอะไรมา เดี๋ยวมาดูครับน้ำผึ้งเดือนห้านะครับ ผมจะ ลิ้มลองแล้วไปดูกันครับ เดี๋ยวพาไปดูรังนะครับ นี่ ก็อยู่ใกล้ๆบ่อแล้วครับใกล้ๆจุดที่เขาไปเอา น้ำหวานมานะครับ ทำเลดีมากเลย แบบมองไปก็เห็นเลยนะครับ เตรียมอุปกรณ์ตัดมาแล้ว นี่ครับอยู่ในป่านี้เลย นี่เนาะนี่ครับ เหมาะครับทำเลอยู่ นู่นครับแลเห็นไหมครับนู่น นู่นนะครับดำๆนู่นแหละครับเข้าไปนู่นนะครับ ซูมไม่เห็นแล้วครับเดี๋ยวซูมดู นั่นนะครับมืดๆนั่นแหละครับ ดำๆนั่นนะครับ ทีนี้ปัญหาคือนี่ครับ <laughs> เป็นป่าเข้าไปเลยครับ ตัดเข้าไปยังไงครับ เดี๋ยวขอ เปิดป่าก่อนนะครับ ทูบแล้วครับจุดควันแล้วครับ เป่าหน่อยครับผมเพราะว่าเปิดทางไปเรื่อยๆแล้ว แดดร้อนมากเลยนะครับ ควันใส่นะครับ เดี๋ยวคนไปใส่หน่อยนะครับเห็นแล้วนะครับนี่ครับหลังครับฟื้บเข้าไป ฟื้บนี่นะครับมืดๆนั่นนะครับ ควรใส่หน่อยครับ ป้องกันไว้ครับป้องกันไว้ ป้องกันหน่อย มีหรือเปล่าขอดูหน่อย เหมือนจะเพิ่งมาจับเลยนะครับ โอ้ แก่แล้วครับ ดูครับ โอ้แก่แล้ว ผลลัพธ์ครับ ล้าง แย่เลย <laughs> นี่ฮะ เออ ล้างแล้วครับ ก็เดี๋ยว เอา ลังนะครับไว้ให้เขา ดูดกินแล้วก็ ปล่อยให้เป็น ตัว ต่อไปนะครับส่วนน้ำผึ้งครับไม่มีเลยครับ มีนิดเดียวครับเนี่ย เก็บไว้ครับ นี่ครับน้ำผึ้งเดือนห้า วันนี้เจอหนึ่งรังไม่ประสบผลสำเร็จครับ เจอรังล้างครับ แต่เดี๋ยวต้องเอารังไปวางไว้ที่เดิมแล้วละครับเพราะว่าให้เขา ออกเป็นตัว เผื่อเขาจะอยู่ที่เดิมนะครับหลังจากนั้นที่ผมดูพานผึ้งครับบอกสิบห้าวันถึงยี่สิบวันนะครับเขาจะทำรังขึ้นมาใหม่ ก็เดี๋ยวมารอดูครับรอหัวน้ำใหญ่มากนะครับนี่โอ้โห ถ้าเจอก่อนหน้านี้สักสองสัปดาห์นะครับ สวยเลยครับหัวน้ำใหญ่อูมเลยครับดู รังก็ใหญ่นะครับเนี่ยรังขนาดนี้ผมซื้อที่ตลาดด่านขุนทดก็ แปดสิบบาทนะครับ ถ้าหัวน้ำขนาดนี้แล้วก็รังขนาดนี้นะครับ ตัวอ่อนตัวแก่ว่ากันอีกทีนะครับ นี่ครับแต่นี้ครับปิดตาอยู่ไม่กี่หลอดแล้วครับ โอเคครับขอบคุณนะครับเอายากครับ เพราะว่ามันเป็นหนามบุงดอ แล้วอยู่ใจกลางโพนเลยครับ กว่าจะแย่เข้าไปเป่าได้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวผมก็จะหาล่าน้ำผึ้งเดือนห้ามาชิมให้ได้ครับ โอเคขอบคุณและสวัสดีครับ